หากย้อนกลับไปเมื่อประมาณ 40 ปีที่ผ่านมา พื้นที่ที่ผู้ก่อการร้ายคอมมิวนิสต์ใช้เป็นฐานที่มั่น มักจะเป็นพื้นที่ป่าเขา การเดินทางยากลำบาก ซึ่งจังหวัดกาฬสินธุ์ก็เป็นอีกพื้นที่หนึ่ง ที่สภาพภูมิประเทศเอื้ออำนวยเช่นนั้น
เมื่อก่อนก็เป็นเส้นทางที่ ไม่ค่อยดีนะฮะที่ว่าทุรกันดารเลยแหละนะครับจะเป็นพื้นที่สีชมพูนะครับมีการปะทะมีการโจมตีและช่วงที่อยู่ก็ยังมีผู้ก่อการร้ายเขาสะพานนะครับที่อำเภอคำม่วงด้วยเหตุนี้แหละครับที่ ต่อมาไม่นานก็มีการเข้าทำการก่อสร้าง บูรณะทางหลวงให้สภาพดีขึ้น เพื่อความสะดวกในการขนส่งและการ เดินทางไปมาหาสู่นะครับช่วงที่ผมเข้ามาก็ยังเป็นลูกรังอยู่นะครับก็จะมาทำการลาดยางเมื่อปี 2524 นะครับ ลาดยางก็ไปได้แค่ครึ่งคือ 14-15 กิโลถึงบ้านโพนครับ
ปัจจุบันเส้นทางสายนี้คือทางหลวงหมายเลข 2009 ตอนห้วยยางดง ท่าคันโท จังหวัดกาฬสินธุ์ เป็นเส้นทางที่พระสงฆ์นิกรซาบซึ้งในพระมหากรุณาธิคุณของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวอย่างสุดซึ้ง
ผมว่าดีมากๆครับ จะหลังจากกันมีโครงการ ของในหลวงสร้างทางให้ชาวบ้านได้สัญจรไปมาสะดวกสบาย ผมรักมากรักในหลวงที่ท่านไม่ได้ทอดทิ้งประชาชนและห่วงใยประชาชนตลอดขอให้ท่านอายุ ยั่งยืนนานขอให้ทรงพระเจริญ